อสัชชายะมลามันตา อนุฐานะมลาครา มลังวันนสะโกสัจชัง ปะมาโท รัคโตมะลัง วันนี้เป็นวันพระธัมมัสวนะ แรมแปดค่ำเดือนเจ็ดปีขาล และมาตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยความตั้งใจเดิมตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ว่าจะไม่ปรารภธรรมเป็นธรรมะรับอรุณอะไรเลย เพราะว่าได้แสดงธรรมมาค่อนข้างจะต่อเนื่อง ติดต่อกันมาหลายวันแล้ว คิดว่าน่าจะสวดเฉพาะพระปริตรอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาเท่านั้น แต่พอดีว่า ได้ทำความสะอาดปัดกวาด พื้นบริเวณข้างล่าง ทั้งข้างนอกและก็ข้างใน และก็ยังเห็นว่ามีเวลาที่ยังพอเหลืออยู่บ้าง ก่อนที่จะไปทรมานกาย หรือเรียกว่าออกกำลังกายในภาษาทางโลก ควรที่จะได้มาปรารภธรรมสักเล็กน้อย โดยที่ จะไม่พูดอะไรมาก จะยกยอดไปพูดในวันพรุ่งนี้ ที่เป็นวันพฤหัสบดี คุณแม่ยุวดีธีรานันตชัย เป็นเจ้าภาพถวายเพลนั้นดีกว่า แต่ในเบื้องต้นนี้ขอกล่าวถึงพุทธคาถาที่ยกขึ้นเป็นในเกบทในเบื้องต้นที่ว่า อสัชชายะมลามันตา อนุฐานะมลาคลา มลังวันนสะโกสัจชังปะมาโทรัคโตมลัง แปลความเป็นภาษาออกมาว่า การไม่ท่องบนสาธยาย เป็นมลทินของมน คือมน คาถาอาคมอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราไม่ขยันในการท่องบนสาธยายเอาไว้ ก็จะกลายเป็นมลทินขึ้นมา ก็หมายถึงว่าจะเกิดการลืมเลือนเศร้าหมองไปได้ อนุฐานะมลาครา เรือนที่คนไม่ขยันลุกขึ้นมาปัดกวาดเช็ดถู ก็จะเศร้าหมองสกปรก เป็นมลทิน มรังวนสะโกสัจชัง ความเกียจคร้าน ก็เป็นความเศร้าหมอง หรือเป็นมลทินของผิวพรรณ สุดท้ายคือปมาโทรัคโตมะลัง ปมาโทรัคโตมะลัง คนที่รักษาธรรมหากว่า ตั้งอยู่ในความประมาท ก็จะกลายเป็นความเศร้าหมองเป็นมลทินขึ้นมา ปมาโทคือความประมาทนั้น ก็อยู่ในข่ายที่ทำให้คนผิดพลาดคลาดเคลื่อน ออกไปจาก กุศลคุณงามความดีได้อยู่แล้ว ก็คือกลายเป็นความเศร้าหมอง กลายเป็นมลทินนั่นเอง อยากจะพูดสักนิดถึงอสัชชายมลามันตา การที่ ไม่ท่องบนสาธยายเป็นมลทินของมนเนี่ย แสดงให้เห็นว่าที่พระพุทธเจ้า ตรัส บาทพระคาถานี้ออกมา ก็มีการท่องบนสาธยายมาก่อนพุทธกาลแล้ว แต่ว่าในครั้งพุทธกาลนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้ใช้การท่องบนสาธยายนี้มาเป็นเครื่องมือ ในการเจริญกรรมฐาน นั่นก็คือการสาธยายอาการสามสิบสอง ถ้าหากว่าต้องการที่จะให้ตรงตามพุทธประสงค์ ก็ควรที่จะสาธยายอาการสามสิบสอง เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นต้น ดังเช่นพระภิกษุกลุ่มหนึ่งประมาณสามสิบรูป ที่ไปสาธยายอาการสามสิบสองอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ค้างคาวที่จับอยู่บนเพดานถ้ำฝาผนังถ้ำ ได้ยินพระสวดสาธยาย อาการสามสิบสองนั้น ฟังแล้วก็เพลิดเพลิน คล้อยเคลิ้มตามไปด้วย เลยทำให้พระตกลงมา อยู่กับพื้นของถ้ำและถึงแก่ชีวิตไป ถ้าเป็นจุดประสงค์ที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็คือจะต้องสวด สาธยายอาการสามสิบสอง เป็นการสวดสาธยายที่ไปพร้อมกับการพิจารณา อาการสามสิบสองนั้นไปด้วย ก็คือเกสาโรมานะขาทันตาตาโจ ในเบื้องต้นนั้นก็ถือว่าเป็นตจะปัญจกกรรมฐาน คือกรรมฐานที่มีหนังเป็นที่ห้า ในความหมายก็คือว่าถ้าเราจะสวดแล้วก็ให้รู้ความหมายในเรื่องนั้นด้วย ถ้าสวดแล้วไม่รู้ความหมายอะไรเลยในบทสวดนั้น ก็ค่อนข้างที่จะเปล่าประโยชน์ ก็หมายถึงว่า ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้เกิดความเข้าใจอะไรขึ้นมาเลย โดยเฉพาะที่เอียงไปทางด้านไสยศาสตร์เป็นการสวดสยายพึมพำพึมพำไป โดยไม่รู้ว่าในอักขระพยัญชนะที่สวดพึมพำพึมพำนั้น มีความหมายว่าอย่างไรนะ เช่นที่สวดกันว่า นะมะพะทะ หรืออักขระอะไรก็ตาม ที่เป็นอักษรย่อ แล้วก็พึมพำพึมพำอยู่เท่านั้น จะสวดให้ชัดเจนก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าสวดชัดเจนแล้ว เขาก็บอกว่ามันจะไม่ขลัง อันนี้ก็คือเอียงไปทางด้านไสยศาสตร์ คำว่าไสยศาสตร์เนี่ย พระแจ้รู้ความหมายหรือเปล่าว่าคืออะไร ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะเวลาเนี้ย ไสยศาสตร์มาจากคำว่าไสยะที่แปลว่านอนหลับ เช่นสำเร็จเสียไสยาสเนี่ย ศาสตร์ ตัวนี้เป็นศาสตระเลย ไม่ใช่ศาสตร์ที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ ก็คือเป็นศาสตร์ที่ไปทางด้านการนอนหลับ คำว่าไสยะนอนหลับในที่นี้ ก็คือโมหะนั่นเอง ไสยศาสตร์ก็คือศาสตร์แห่งโมหะ ศาสตร์แห่งความลุ่มหลง ที่นอนหลับไม่รู้เรื่องราวอะไรนั่นแหละเรียกว่ากลายเป็นความลุ่มหลงไปแล้ว แล้วก็ต้องบวกไปด้วยอุปทาน ก็คือ ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ว่าอักขระพยัญชนะที่ตนสวดพึมพำพึมพำอยู่เนี่ยจะขลังศักดิ์สิทธิ์ สามารถที่จะบันดาลอะไรให้คนประสบความสำเร็จได้ เรื่องได้เรื่องหนึ่งที่ โยมพ่อของอาตมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลย โยมพ่อได้พูดถึงเรื่องของไสยศาสตร์นี่แหละ ได้มีหลวงตา รูปหนึ่ง ก็มีความเอ็นดูกันกับสามเณรหนุ่มที่อยู่ด้วยกัน ที่หลวงตาก็ทำยันขึ้นมายันหนึ่ง ก่อนที่จะทำยันนั้นก็เขียนตัวอักษรลงไปในกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่อยู่ในยันนั้น แล้วก็เอาไปให้แก่สามเณร แล้วบอกว่า สามเณรเอาไป ท่องบนสาธยายให้ดีนะ จะเกิดความขรึมขลังมากเลยละ สามเณรก็เชื่อหลวงตารูปนั้น สามเณรก็ไปสวดสาธยายตามคำบอกของหลวงตา อักขระพยัญชนะนั้นๆ พึมพำพำจนกระทั่ง กลายเป็นว่ายันตัวนั้นก็กลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ขรึมขลังขึ้นมาเลยทีเดียวก็หมายถึงว่า ทำให้สามเณรแคล้วคลาดปราศจาก ภัยอันตรายอะไรบางประการที่จะพึงเกิดขึ้นได้นะ สามเณรก็เกิดความอัศจรรย์ใจว่ายันที่หลวงตาให้มานี่ทำไมจึง ขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ทำให้เราแคล้วคลาดจากอุปัทวันตรายอะไรบางอย่างไปได้ ด้วยความสงสัยสามเณรก็เลย ไปแกะยันนั้นออก ไปเห็นแผ่นกระดาษ ที่อยู่ในยันนั้น มีข้อความที่หลวงตาเขียนเอาไว้ว่าสามเณร ถ้าหลวงตาสึกออกไปเนี่ย หลวงตาจะสึกออกไปแต่งงานกันกับพี่สาวของสามเณรนะ พอสามเณรรู้ความที่อยู่ในแผ่นกระดาษนั้นแล้วโอ้ย อะไรเนี่ยมาเขียนงี้ได้ยังไงหลวงตา ก็ทิ้งทันทีเลย และหลังจากนั้นสามเณรก็ไม่ได้สวดสาธยายตามอักขระพยัญชนะที่หลวงตาให้มาเลย แล้วยันตัวนั้นก็คลายความศักดิ์สิทธิ์ไปเลยไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเกิดขึ้น ไม่มีความขรึมขลังอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้ก็คือการสวดอักขระพยัญชนะด้วยความไม่รู้บวกไปด้วยอุปาทานคือ ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่น และเขาก็บอกว่าอย่าสวดให้ชัดเจนด้วยนะ แล้วอย่าไปรู้ความหมายในอักขระพยัญชนะนั้นด้วยนะเพราะถ้าไปรู้ความหมายแล้วก็จะไม่ขลัง อย่างเช่นคเตเสคเตสิกิงกรณาคเตเสียงไปทางชานามิชานามิที่แปลว่าคาถาป้องกันตัวอาตมาก็ท่องได้ตั้งแต่ที่เป็นเด็กนะ อย่าไปรู้ความหมาย แต่พอมาเรียนบาลีแล้วรู้ความหมายของคำว่าคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตเสียงไปทางชานามิชานามิ ที่แปลเป็นความหมายออกมาว่า เจ้าจะพยายามอย่างไรก็พยายามไปเถอะ แต่ข้ารู้ทันก็แล้วกัน พอรู้ความหมายแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ขลังซะแล้ว ดูเหมือนว่าการที่จะปรารภธรรมในเรื่องนี้สักเล็กน้อยเพื่อที่จะสวดพระปริธรรมวันนี้ตั้งใจที่จะสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยนะ ก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเพราะประเดี๋ยวจะล่วงเวลามามาก การ สอนแสดงธรรมปรารภธรรมยามอรุณพร้อมกับนำไปตัดต่อเนี่ย ใช้กำลังไม่น้อยเลย บางคนก็ไม่รู้เบื้องหลังของการทำงานของอาตมาว่าเป็นอย่างไรนะ พอทำงานการตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าเกิดความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลีย จนกระทั่งว่าในช่วงยามบ่ายมาก็ไม่สามารถที่จะทบทวนทำได้นะ ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไปเดี๋ยวก็จะได้สวดพระปริธรรมต่อเลยทันที ขอเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยก่อน โยโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยสะภควโตสาวกสังโฆธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมสการยะธารังอโรปิเตหิภิปูชยามาสัตโรปเตภควะสุจิราปริพุโตเปปชิมาชนะตนุคัมปมานาสา อิเมสการทุกตาปาราคานะปุเรปริคณะตัวมากันติกราตังตายาสุขายารังสัมมาสัมพุทโธภควะตังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หยดน้ำตาเทียนตอนช่วงท้ายก็แล้วกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปริสุทธัมมสารถิสุตถเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโกกาลิโกเอปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังวริตาโพวิญญุติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะเรตังยตาริปุริสยุคาเนธาปุริสปุคาระเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกลังนโยนุตตังปุญญาคตังโลกัสสาติ อวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังวิญญาณปัจจรามนุมนามรูปังนามรูปปัจจยสรายตนะสรายตนะปัจจยปัสโสปัสสะปัจจยเวทนาเวทนาปัจจยตนะตนะปัจจยอุปาทนะอุปาทนะปัจจยภโภปัจจยชาติชาติปัจจยชรามรณังโสกะปริเทวตุตมสุปายาสะสัมภวันติ เอวเมตสักเกวรัสสสมุทัยโหติวิชายตเววเสสวิลขนโนทาสังขลโนโทสังขลโนทาวิญญาณโนโทวิญญาณโนทานามรูปนิโรธนามรูปนิโรธาสรายตโนโทสรายโยธาปัสสนิโรโทปัสสนิโรธาเวทนาโลโทเวทนาโลธาธนะโลโทธนะโลธาอุปาทนะโลโทอุปาทนะโลธาภวะนิโรโทภวะนิโรธาชาติโนโทชาติโรธาชรามรณังโสกะปริเทวโทตมสุปายาสนุจันติ เอวเมตสักเกวรัสสนิโรโทโหติอาสวนะจะภารณังปริตญาริสวนะปูชาจะภูชเนยนะเอตมังครุตมังปฏิโรกสวะโสจะปุเพจะกตวุจตตาสมาปริติเจตมังครุตมังปัญจเจสิปยวนโยจักสิโตสุปัญจเจวะเจตมังครุตมังมาตาปิตุปตนังกุรสระสรังโกนาคุราชมันตาเอตมังครุตมังตนะจตามจริยาจจตกนะจสังโฆ อนวจเนกามเนตมังครุตมังการะเทวริปปะมะจปนะจสัญญโมปมาระจเทมิสุเอตมังครุตมังคารวจนิวโตจสันตุเตจกตังยุตากาเลนะธรรมสวเนตมังครุตมังคณะเจสวจตาสมณะจรัสนังกลินะสากเจตมังครุตมังตโปจปรมาจริยังจอริยสัจจนะทัสสนิปัจจัยกริยาจตมังรูปปุระสโลกธรรมเจกสรังคัมเดโสกัมเดชังกมังเอตมังครุตมังตระสนะกตมนะสัพพธรรมปราจิตา สัพพะโสทิงกัจจนิตเตสังมังครุตมันเต ยานิทัพปุเรสนสมาคตานิปุมานิวายานิวัจเกสเปพุทธาสุมนภวันตุโตปิจักขจสุนสุปตังสมัยพุทธานิสัมมันเดสัพเพเมตังโกรสมานุสิยปยาปชาจิตวะละโจจรันตเนสรมินดาขมาปัตตระยังกิจิวิตังทุระวังสกสุวายรัตนาเปรตนะนุสมังอาทิรกตนะอัตวุตรัตนาเปรตเตสัจนสุตกยังเวลาคังมันดังปณิตัญญาราชกาสกยมุนิสมัยตเนตนะธรรมสมาจิกจิตธรรมนิมรัตนาเปรตเตสัจนสุวัติยันโต ยังปริเสโทปริวานันยิจิงสมาธิมานาตริกัญญมาสมาธินาเตนะสมโนเวจติตปนเมรัตนาเปรตเตนะสัจนสุวัติยปุกลาอัตสะปสตาจตตาริเอตกาตานิลุกานุตติเกรสตวะเอเตสุเนมหปราณิสมสังกรตามเตนเตนะสัจจนะสัมเยสุบจตามนาสาตนะเนกเมโนกตมสาสนมิปฏิปทามตเวกราตุมทานิพุติมุจมนาธรรมสังกิรัตนามเนตันเตนะสัจจนะสุเวนตุยติติกิโลปริวิสิตยาจุตุปิวะเตปิสัมปกปโรสุมาสวะสัมมดามิโยริยสัจ เนเวจปัสติธรรมธรรมเมระ อิทัมปิสังเกรัตนามเนตังเตนะสัจจนะเสวันตุเยอริยสัจจนวิภาวติคัมภีรปัญญาสเจกนิกิเตปิกินจาปิเตโหสิอุปัสมานะเตภวังอัตมมาทิยันติธัมมิสังเกรัตนามเนตังเตนะสัจจนะสุนสาวสัตตสนะสัพพทยตยะจกุจาเจตวริสกายติวิติกิสันตาศิลปธรรมติจตาจตุติจตุหปาเวจยุปตุจาชาบิระนะเปียพงอภปุกตุเตมสังเกรัตนามเนตังเตนะสัจจนะเสวันตุกิจาปิโสกัมมังกรติปาปกัมมังกยนะวาจายุเรจระสภาภวสัตตปริสยทายะอภปะทิรัสปริยตาอิธัมมิสังเกรัตนามเนตังเตนะสัจจนะเสวันตุวนาบุกุเมตยาปุริสกเกมานามาเสปเตวสิวิกตุบนธรรมะเสนยเรสัจจนะ นิพพานคามิปรมัยตาเยตัมปิรัตนามเนตันเตนะสัจจนะสวันตุวรวรโยวรตุวราโรนุตโรธรรมวรังเทสเยอิทัมปิพุทธรัตนาปริตันเตนะสัจจนะสวันตุกินังปุรารังนวริสมังไฟเตจิตกิเรยติกิปุสิมิตกินปิชารุยเรติเปริยาลยะรังปิตุปิตุสังเกรัตนะปณิตันเตนะสัจจนะสวันตุยานิทพุทธสมาคตานิปุมานิวายานิวริกตะคตังเทวมนุสุบัญญูธนามาสมัสสุวัตุระยะสุปัสสนะสมาคตานิปุมานิวายานิวันติกตะคตังเทวสรังธรรมานามาสมัสสุวัตุเนสสุปนิสมาคตานิปุมานิวายานิวันติกตะคตังเทวมนุสุปัญญสังฆนามาสมัสสุวัติโหตุกริณยมรุกุสเลนยันตังสันตังบัตังอภิสเมจสโกโยจโสโยจสุวโยจสมุตเนติมเนสันตุสโกจสุปโรสักจาบกิเปโอจารันสรุปติสันตินริโยจินปโกจาคปโกกุเลสุนันติจนะสกุลังสมาเจเลกินจยนะวิญญูปะเลอุปัสโยสุกิโนวะเคมิโนโหสุปัสสเวสตาบนุสุกตานานาปโรปะ เยเกจิปานาพุทธติสถาตถาวาทาวาราวารมาเสตาติคาวายมันทวามชิมารสกานุตรุกลติคาทิทาวายจริทายจุสุเรวสันติภุวิทุเลสุภูตาวาสัมภเวสีวาสเพสตาวานิสุกิตานาปโรปรันดุกุเตตนาติมายิกตรันติกิปยาโลสนาปริกาสัญญาณมยนันปกเตมาตาปิยะทนะยังปุตังอายุไสกัปตุโลสเลตวิอิปปิสภุปเตสุมาระสัพเวยมานังเมตยาสปุระสมิงมานะสัมภเยมนังอุทานโตจติริญญาเชสัพพนังวะเลสังปตะอิติทังจรณิสโนเสยนเสสกมิโตเอตังสเดงอริทยาพระมัมเมตังวิหารังเตมานุติจุมุขมนิสมตนะสนสนะคัมสัมปโนกัมมิสุริยนัยสิกสัพกัปสยังปุริเตติรูปเกเมเมตังเมตังเอราปะเทเมจปยหุเทเมเมตังเมตังคณะโคตปเกเมอปะเทเกเมเมตังปฏิปะเทเกเมจตุปเทเมเมตังภูมิเทเมมามังกปะเทโกหิสมัยเนติติปะเทโกมามา จตุปะโตหิสมัยปุปะเทสเปตถะสเปปนะสเปพุทธาจิเกวรสเปปะทะเรปสันตุมหากินจิปะปมาขมาอปมานุปโตปมานุธรรมปปุณสังกปมะนวะตันนิสลสัพพยุกสัตตปฏิอุณนาปิสนาปิสระปมุสิกกตเมริกกตเมรปริตาปิกมันตุปุตตะเลสหังนโมภะโคตนโมสัตตังสัมมาสัมพุทธานังวริสมนาติปรามาสันตุกาสัมวรกิสระชนิสนัง ทุเคนะพุทธพุทธพุทธทุเคนะสุตตปริสัญญาลตัสสะปิวะสส สเลนะฟิโตปะยปริสันตุกาสัมวรจนวันมนานะสุริยเสมังนะวนะสัจจมเมสัจจังสัจจังวะเนมามังวะเนภารเมคาคันจุนติ ปริสมนาติปรมาสันตุกาสัมวรเกตจนิสนัง ทุเคนะ พุทธสุตปาริตัญญารัตสพิวรัตสเนวิตุวัฏยปริสันตุกาเสามาธรรมมนัสสิมังนาขบริรสัจจมามังวเนภารเมขาคันจุนติ อุทยญกุมาเอกราชาริสวรรณอุปริเวสรตังตังนัมเสมรุสมปริเปโรยสตยมุตเมระเปมุจิวสังยพระมในเวทกุสัพพะเมเตเปนะโมเตจมาปรยาตุมาตุปเตนะมตุปริยานะโมพุทธนะโมวิริสมตุปริกตมโมโตรจริติสนาเปตญะจุกุมาเอกราชาริสวรรณอุปริเวสรตังตังนัมเสมรุสมตุปริเวสรตจรุเกเมระบุรตังยพระมในเวทกุสัพพะเมเตเมนะโมเตจมาปรยาตุมาตุปเตนะมตุปริยานะโมวิตนานะโมวิตังอิมังโสปริตังกตวมโรวาสมกปยเต อติรุเกสนะกุณสจันทจนะยสเตนะสริเกนกะนกามิสัจจิกรมนุสรังอวชิตวะธรรมารังปริสวะปุปริเกญมสัจจมารัสนสัจจิกรมกังสันติปะคาปรัตนสติปทาวัญจนามาตาปิตาจเนขันดาชตเวทปฏิกมาสัจเจกเตเมหังมหาปัจจลิตรสลวจิสลสักลิสนตุกังปตวายสริติสจนะเมนะโมนะสิเอสเมสัจจปารเมติจันตุนิมิตังอุมังริยามนาโพสนุสปปะรุสุมัตุปุตังปริเวนะจนิมิตังอุมังริยามนาโพสนุสปปะรุสุมัตังธรรมานุภเวนะเวนะสเมญนิติมิตังอุมังริยามนาโพสนุสปปะรุสุมัตังสังฆนุภเวนะเวนะสเมนโตโพชังโคสิเรสังตุธรรมานังวิจยสัพเรปิติสุรยังคาชตาปเรสมารุเปกโพจังคาสติเรสัพพะสนามุนีสวรกตาปริตาอุริตาสังวรเตปิญเรญปัตยยุปริยเตสัจวจนะสุตังสุปทาเอกสมิงสัพยานโนโมคลังนะจักสัพพังกิลานิติเวสุโพจังเคสัตตสยเตยตังปิริสนวโลกัมมุจิงสนเตนะสัจวจนะสุเทวสุปทาเอกตาธรรมราชาปิกิลยเรปปิริโตจนตะเลตนะยวปนาเปตวนาสัตลังสมริตวาจาปาราธรรมวุฒสนะสุเตสัจวจนะสุเตหตุสัพพทา อนุตตรังปิสัมพุทธังสัมพุจิตวรธากโตปตมังยังอเทสิธรรมจักกนุตตรังสัมมาเทวะวะเตโลเกปฏิวริญญาเตกตวนตาปฏิปฏิปัจจมาเจตุสิวะเลสิจุนิตังธนสนังทิตังธรรมราชนะสัมมาสัมโพธิเจตังนาเมนุสตังสุตังวยากรณธรรมจักวัตนังวยากรณปาเทนะสังกีตังตัมปรามาเส เอวเมสุสังเอกังสมิยาพระโกปารังสัมยาราสีสิปตนเมกตยะเรโรปะกุปจวิคิโคอามเดสิตเวเมภิกเวอันตาปริทิสิวะคาเป็นเทวโยยังกาเมสุกามสุขะกะโยเฮโนกามโปตุจินโกนเลสนโยยังตะกลิมบดดุกนโลยันนเตโรกุปิโกเปอุตุเตอนุปกมะมะจมาปปฏิระระระสมุตจุกกริญญาณกลิมสมยะเปญสมุติญาณปสังเนติอายเมวะริโยริกุเมโกสยเรตังสมาธิสมาสักโปสมวาจาสมากัมโตสมาเชวสมาวิโยสมาสิติสัมปันตยายังหุสาภิกุมจมาปริปรัตระตนะสมุตตาจุกกริญญาณกลิมสมยะเปญสมุติญาณปสังเนติอิทังโกปนะดุขังริยยังจติปติขจราปิดุขมรามดุขสุขปริเตวุตุปสุวาจาสิภกะปิจสมุริปิวิกุเรกยปิยันดาลปเตสนติกนาปัจจุปัตนะกตังปนกสมุตระยะสัจจังยังตัณหโปรปริเวกานันทลากาสารตตตตเป็นติสยตังกรรมตัณหปวัตนาวิวรัตนิตังกุนิโรรยสัญญตตะจุวัตนายาเสสเวลากนโนโตจาโกปฏิสนุปติกนายโย อิทังโกปนปริกโนรกามิปฏิปตารยสัจจังยมวะริโยริกัมปุกุสยรังตังสมาธิสมาสังปสมวาจาสมากัมโตสมาชีวสมาวิวสมาสิสมาสมาธิอิทังดุขังริยสัจจังติเมวิเวตุกุสุปฏิรุปฏิปัญญารุปฏิวิโรปะเลโลกตะตุขังริยสัมปริยจิเมวิกุนุตุปริยนุปฏิปัญญารุปฏิวิโรตะกุขังริยสัมปริยตันติเมวิกุนุตุปริยนุปฏิปัญญารุปฏิวิโรปะเลโลกุรุปฏิอิทังดุขสมุทัยยสัตติวิโรเรอนุสิรุปฏิยนุปฏิปัญญารุปฏิวิโรปะเลโลตะกุกุสมุทัยยยังบาดปฏิวิโรตุปฏิยนุปฏิปัญญารุปฏิวิโรปะเลโลตะกุสมุทัยยสัมปริยติวิโร อนุเสจุงจุปฏิยานุปฏิปัญญารุปฏิวิโรปะเลโออิทังดุขนิโรระยะสิวิรุตุปฏิยนุปฏิปัญญารุปฏิวิโรปะเลโลตะกุกุนิโรระยะสิสิกตปฏิวิสุตุปฏิยนุปฏิปัญญารุปฏิวิโรตะกุนิโรระยะสิสิกตปฏิวิอนุเสจุงจุปฏิยานุปฏิปัญญารุปฏิ จรุปะเลกรวะธนุกนุเลขมิปฏิปตระยะสิมิรุปิกุปริยนุปิปัญญารุปิเตยเลกรุปตะกุตกุเลขมิปฏิปตระยะสิมิปฏิปฏิปตุเออนุสิงรุปะนุปิปัญญารุปิเตยรุปะเลโลกระตุเลขมิปฏิปตระยะจัมปะติมิปนุสนุตุปริยนุปิปัญญารุปิเตยรุปะเลโลกรุปะติยวะจิวะจิเมภิกเวอิเมสุจิตุสุริยะเสสุเอติปริวารตวารสังระยะพุทธราสนะสนะสุวิสุทังสุเตวะตวะสเรวะเกสมะระเกสพระมเกสตมะพระมนยปจายะสเทวมสนะสตนะสัมมาสัมพุทเทมสัมพุทธบาจายะเสจตุเยโกภิกเวเมสุจิตุสุยเสเอวังติปริวารตวารสังยะตวะยะสนะสุวิสุทังศิรธาภิกขุสเรตวะเกสมะระเกสพระมเกสตมะพระมนยปจายะเทเสวุรุนะสนุธรรมะสุปนิสุปตปจาสิงยานังจะปนิรัสสมันโตปะเกอุตปะเรอุปเมปิอายมติบาชเตนะติตัวนะนิบุระบุริตมวจะปะควตาปราปะภะปะโรวะปะกโตปัสสตาปะดังตุเมสมะเจปนาวยะคริสมปริญญานะมะจะสมกุลสเวจัมจัมรัมเสกุงสุปยันสุริยธรรมังสัพพทานิโรธาปณิปเรจะปะกวตาธรรมะเจปุมะเทวะสมสเวสงเอตัมภุตาปารังสังสิปตเมกตายลุตระธรรมจักกัมปวริตังกปริเวนสมณิวะปรมเรวะเทเวนมะมะเรวะพระมุนวะจนะจวโรสมิบุมานะเทวนะสุตวะจตุมะเรกเทวะสุริสุจตุมะเรเทวะสุรตบริงสาเทวะสุริสเวสงตบริงสานังเทวะสุรมายามาเทวะสุริสุรยามาเทวะสุริสุตาเทวะสุริสุตุริสนังเทวะนาสุตวะนิมันดารเตเทวะสุริสุนิมันดารตังเทวะนังสุรปริมสวติเทวะสุริสุมณิสุวตินังเทวะนาสุตวะ ประมายกาเทวะสุมิสุเตงตังภุกตาบารังสังสิปเตเมกตายลุตระธรรมจักกังปวริตังอปริยุสมณิวะปรมณินวะเทเวนวะมเรนวะพระมุตตะวจนะจวะโลกสมิติติกตนะตนะมุรตนะยบรโกสาบุเงเจยนะสลุรกสุสังกปสัมกัมสัมเวทิปมาโนจวะโลปโสโลเกปตลุสุติกเมวะธรรมานังเทวานุภาวังทุปวะตวนังตนะเสญสิวะเทปุโกญสิวะเทปุโกจังติรังยสมุตโกยอัญญากตนยเทเวนะโหเสติสกตพุทธรัตนังสุตังสุวังเวรังตังสุวังรัมบุระเตจนะสรณสเวติวะกบุริสนะสกตวะธรรมรัตนังสมบุนะมรมรมเตจนะสรณสเวปยวุสุนสกตวะสังรัตนังสุตังสุวังเวรังอามริยังปานุยังสังเตจนะสรณสวสเปโลกาวุปัสสมิตุเต สกตวะพุทธรัตนังสุตังตมะเวระหิตังเทวมุสนังพุทธเตจนะสรณสวติปติโคมุสนะสกตวะธรรมรัตนังสุตังมะวานังปรุปสมานังธรรมเจนะสรณสวติปโยสุนะสกตวะธนังสนังสุตังมะวานังอุตมะวารังอาวุนิยังปานุสังกเตจนะสรณสวติเปโลกาวุสมิสุเตสิทธิกิจังสิทธิกรรมศิลปเจนะจังสัพพะสัพพะโสสัพพะโสภะกสยะเวนะสันสิทธิกิจังสิทธิกรรมศิลปเจนะจังสัพพะสัพพะโสสัพพะโสภะสัพพะสยะเวนะสันโต คุณศิลปะชัยเชิดชูวิริยศิลป์ พร้อมกับญาติโยมสาธุชนชาวพุทธที่ถวายอุปถัมภ์บำรุงด้วยกรุณาให้แก่อาตมาภาพ รับพร ในตอนเช้าของวันนี้เลยนะ คุณศิลปะชัยเชิดชูวิริยศิลป์เป็นผู้ที่ ถวายภัตตาหารเพลในวันพุธเป็นเจ้าภาพในวันพุธนี้มาเป็นเวลายาวนานแล้วเหมือนกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนะอุปกปติเอชิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสเมสะจุตะเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามเนโชติระโสยะถาสัพพิติวิวัจจริสุภโรโควินัสตุมาเตโคตตระโยสิกิติกายโกภวะปิวาตนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตโลธรรมบันติโยมนะสุขมาละตนะตยานุภาเวนะไตรสเตทุกโลกปยาเวลาโสกาสตุจุปัตวาเนกันตรายาปิวินัสสันตุเสสโต ชยสิทธิตนาลาภังสุติปะกยังสุขังพลังสิริอยุวญโนจโปกังสีภวรุสปมาระขันสิเวรวรสัพพุทธังภาวนาสตาทิวันเตภวรุสปมังระขันสิเวรวรสัพพธรรมานุภาวนาสตาสิวันเตภวรุสปมังระขันสิเวรวรสังขานุภาวนาสตาโสทิภวันตุเต สาธุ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 ข้าพเจ้ากระผมก็แผ่เมตตาแผ่ความปรารถนาในแผ่บุญแผ่กุศลแผ่ให้แก่ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายมีบิดามารดาครูอาจารย์จากสนิมิสาเจ้ากรรมนายเวรตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะญาติโยมสาธุชนชาวพุทธที่ได้ว่าทำให้แก่ ข้าพเจ้า โดยข้าวน้ำนั้นจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองของบุรุษาปัสเสทุรูปไปอุปัตวันตราทั้งหลายทั้งสิ้น แล้วข้าพเจ้าก็แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายกับเพียงวาจาวาสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงสัตว์ที่มีรูปทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นทุกข์ไม่มี สิ่งที่มีอยู่สิ่งที่เป็นอยู่มีโคโรนาไวรัสเป็นต้นเวลาตัวจะเป็นสุขเป็นสุขในมีเวลาการและการเป็นแต่เวลาอาชาของตัวสุขเป็นสุขและบีบเบียนเลยกันเนี่ยเขาหนูจะเป็นสุขเป็นสุขและไม่มีความทุกข์ทุกข์ใจเลยสุขีจงมีความสุขการสุขใจตนังเวลาลันตัวจงมาแล้วตัวละสาระตัวละตัวพ้นจากความทุกข์เป็นสุขเป็นสุขคนพ้นสิ้นด้วยเถิด สาธุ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 เย็นหนอเย็นหนอเย็นหนอเย็นอยู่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 เย็นหนอเย็นหนอเย็นหนอ เย็นอยู่เย็นอยู่เย็นอยู่ขอให้ความสงบสุขร่มเย็น ประสิทธิความสงบสิทธิภาวะความเย็น สมาธิความตั้งมั่นสุขภาพสุขไปอยู่ในบาตร ที่ทำน้ำพุทธมนต์นี้ด้วยเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ ได้เตรียม ขวดน้ำ ดื่มน้ำทิพย์เพื่อที่จะรินน้ำพระปริธรรมลงในขวดน้ำทิพย์นี้ ส่งมอบไปให้กับคุณศิลปชัยเชื้อชูวิริยสิทธิ์